อุทยานระดับ 5A ของประเทศจีนที่คนไทยนิยมมาเทียมมเท่ยวม,มากที่สุดและยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของคนที่อยากมาเที่ยวจีนเป็นครั้งแรกอีกด้วยขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางของผมไปสู่อุทยานแห่งชาติภูเขา4ีดารุณีประเทศจีนเตรียมของช้านี้ไป4ีดารุณี คนขับรถโมงครึ่งช้ามากเจอคนขับแล้วครับตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนอีกสองคนอันนี้คือรถของเราในวันนี้เป็นรถอะไรสักอย่างตกที่นั่งเ้ยแต่เรามีกันห้าคนเฮ้ยสิกหใช่ไหมเฮ้ยสังก็ไปดู yes ว้างดีนะว้างเลยแหละถ้าไม่ใช่ห้าคนก็สบายแล้วต้องดูกระเป๋าอีกขับรถมาออกมาตอน6กโมงสี่้าได้ตอนนี้9ก้างถึงจุดจอดพักครับนี่ห้องน้ำระหว่างทางที่เขาล่ำเรือเดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำหม่ รอบๆก็เป็นบินภูเขาประมาณนี้อะไรผู้หญิงอะไรผู้ชายะเนี่ยดูไม่ออก เล็กตัวเดียวประมาณนี้พักอยู่แป๊บหนึ่งตอนนี้ออกละหนาว่ะเสื้อกันหนาวที่มีเอาไม่นา่าจะอยู่เอาเชลออกมาอีกรอบเชลอยู่ในกระเป๋าใหญ่จำเป็นต้องใช้แหละ ามาประมาณ40นาทีมั <S <S <token thanks> time, so ้งเขาจอดพักอีกรอบหนึ่งก็อันนี้สูงขึ้นสวยข huh kind of ึ้นเยอะเลยภูเขายอดแหลมเสี้ยวเป็นจุดชมวิวด้วยแหละในตัวมีกาแฟด้วยกาแฟก้วดีมไหมเนี่ยใครขายอะไรวะ คนขายคนขายขาย,ขายไม่เห็นเลยโอ้ยใครว่ากันตอนนี้อยากถึงที่ดูดเรนะ็วๆแล้วตอนนี้หนามากมือแบบมือเย็นเฉียบเังออกดีกว่าอย่างนั้นดูวิวอีกนิดนึงน่าจะแปลว่าสีววเรีนีแหละวูเขามีคำนี้ ว่าเราเปิดดู Google มาก่อนนี้ <c oughs> เดี๋ยวหนีไปอยู่ในรถดีกว่า เชลเขาจะว่าไปเนี่ยอยากได้เสื้ออีกชัดนั่งมาอีกแป๊บเดียวป้ายเลยอีกสองกิโลเขาจอดให้กินข้าวเว้ยเสียงอย่างดังนี่ร้านอาหารนั่งไหนดีโต๊ใหญ่เนาะโอเคดูเมนู จะต้องจัดก,การตัวในร้านนี้เราเดินจากตรงร้านอาหารนี่ไปตรงนู้น2 0งเมตรรูมีอะไรแดดดีดีดตอนนี้ปัญหาแล้ว,วแอปจ่ายเงินเรามันใช้ว่าเพลินๆใช่ไหมแล้วมันให้เรายืนยันตัวตนแต่ว่าต้องผ่าน OTP ก่อนพร้ะมันเสือกไม่ ขึ้นมาให้ทําตอนอยู่ไทยมันเสิร็จขึ้นมาให้ทําตอนอยู่นี่แล้วเปิดไทยเราปิดมันเหมือนไม่มีวิธีแก้ปัญหาแหละแต่เราจําไม่ได้วะอืมเราก็เลยแค่ว่ากันแต่ยังมีเพื่อนที่จ่ายเงินยนได้ออนไลน์ลน,น,น,น่าจะเป็นป้ายองทียาเขียนว่าอะไรสักอย่าง0.2กิโลคืออีก200เมตรถึงขับที่โมนี่บกบอกก็เดินจากลาน200เมตร 双桥沟到了左边停车场。双桥沟到了左边停车场。吊带跟轮浪， นี่น่าจะเป็นที่ทำการอุทยานสอขรชีโรชีวชีลงพื้นตรงนี้คือให้ตุลรอตรงนี้หรืออะไรเนี่ยใช่เยว่าเขาเป็นตัวตที่ดเลยเนี่ยตเปกสแกนตัวนะครับ ที่พอ่อขับเอาตัวมาให้พวกเราละ,ะกอนน็อันนี้คือบนรถเป็นทางรถที่ยาวๆไปจอกแล้ว หลายๆจุดนะครั os, บเดี๋ยวเราจะขึ hm um ้นไปจุดบนสุดก่อนเราไปไล่เที่ยวลงไป45ก็ได้1 0นอนอย่างเราต้องนอนทั้งถม บซ้ายเดี่ยงขวาแต่ก็ไม่ได้ถึกกับหน้าโกวฤวาเลยนะวิวทางขวาส,สวยมากทางซ้ายมันเป็นแบบภูเขาเป็นกำแพงเปล่าอะไรอย่างงี้มีตนไม้หน่อยทางขวาจะได้เห็นวิวตลาาอดขึ้นก็ควจะขึ้นบนทางขวางลงแล้วตอนนี้อยู่ที่ส6 40ี่สิบได้ลงมาก็นี่ครับภูเขาซีเดรุนี่ ไปห้องน้ำเดี๋ยวเราไปห้องน้ำนะคือไอหนีน่ากินจังข้าวโพดไชกอกข้าโพดไกอมาน่มาแพ้มันมม่บอกไกอกข้าโพดข้าโพดกอมีนเปล่าไมน่ากิน สถนี่นี้ก็เหมือนเป็นจุดจุดสูงสุดของปทุมศรีดลนี้ครับที่เราจะมาได้คนเยอะมากเลยอ่ะอะไรมาเที่ยววะนะ มันเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ําดีกว่าโอเคใช้บริการห้องน้ําอุทยานเสร็จละโถชีมีเซ็นเซอร์อย่างดีสะอาดดีแต่ห้องน้ําก็ยังเป็นนั่งยองนะตัว,ต,วตัวที่เอือ้อแต่ก็ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรก็ยังดีขเขาใหญ่โต เจากห้องน้ำเราเดินเข้าไปดูซิว <that> ่าตรงนี้มีอะไรโอ้คือเป็นน้ำแข็งเลยเป็นหิมาาาเเเเเเเทททท้้้้้้ววีีีียยออดดจจ็็็บบขะะัันนนไม่ตงปปโกกคถริะ ผมมีประมาณนี้บ้างแล้วก็เดินมาบนเข้าไปข้างในเขาจัดที่นี่เป็น 5A ของจีนเลยนะครับคือสุดแล้วหาที่ถ่ายรูปสวย,สวย ไม้อย่างดีอยากเห็นว่าตรงสุดทางมีอะไรอ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะ Foresting c l a n k r o a d ทำไมครับพี่ถ่ายตัวนี้ให้เราอันนี้คือตะกี้เราเริ่มเดินเราเริ่มตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้แล้วเ,เดินวนไปเดี๋ยวเราเดินมาให้ครบรอบไอไีกว่าจะได้ไปเนี่ยจะได้ไปที่อื่นต่อเวลาที่นี่วันนี้ไม่เคยเยอะด้วยเวลาที่น้อยเราก็รีบเดินหน่อยแล้วกันจริงๆก็แค่อยากเดินให้ครบคิดว่าเดินวนครบก็ไม่มีอะไรต่างจากที่เดินมาตะกี้แต่พอนี้ทางไหนแสงได้ปะแต่พอนี้มันเป็นเมืองจีนใช่ไหมเวลา ถ่ายรูปก็แบบคนเขาไม่ค่อยเก่งใจอะจริงๆวลาไปต่างประเทศเขาไม่ค่อยมีใครหลบใครหรอกมีคนไทย่แหละเก่งใจกันสุดละก็แอบหายใจยากนิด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 นะนิดนิดอาจจะเพราะว่าวันเดียวมาที่3 5มพเลยเมื่อวานแค่4ี่รกว่ากว่า เขียนเจตกระติดพีก,พกอะไรนะกระต่ายยกลาดเขากระต่ายยกไม่ทำร้าดนู้นเหรอต้องเดินต้องวน,งเ,ดนงเดินตรงนี้วะตทำนู้นแล้วกันให้การเรียงหินตั้งนี้มันมีกันทั้งโลกเลยไหมเนี่ยอยู่จีนก็ยังมาตั้งสอนกัน อ๋อมีหน้าแล้วเขาถ่ายกันเห็นก็ถ่ายย้อนหลังไปเฮ้ยอันนี้ใหญ่ะ่ะโอ้โหสวยเลยถ่ายรูปก,กัน,นตอนนี้ใจโลของ DJI ที่ใช้ไม่เหมนเมื่อหมุนตามชามันจะเอียงก่อน ทรงเราต้องครอบทิ้งเยอะพอพูดไปก็นี่ฉันตั้งความละเอียดกับการสั่นไว้ที่เท่าไหร่วะเนี่ยทางนี้320เมตรกลับไปตรงสแควร์ที่แรก250เมตรพิกอัพพอยต์250อ่าจุดขึ้นรถสีเขียว250เมตรก็เดินนิดเดียวเมื่อวานนั่งเดิน,ดน,ดนตั้งแต่เดินทางจากสวนสวนู้ำพคือเราขึ้นเครื่องตีหนึ่งใช่ปะ เดินไปประมาณหมื่นหกพเก้าเกือบจะแทวาพูดไปพูบกระดึงวันนึงแะเดินก็เป็นไม้อย่างดีครับไม่มีสึกหลอไม่มีรูไม่มีกรอบคือแบบสมบูรณ์มากอะไม่ต้องกลัวว่าเดินแล้วจะทะลุเทา้าเคยไปอุทยานในไทยบางที่ก็เป็นไม้อย่างนี้แหละแต่แบบแตกหักไปรูไปหมดเลยจริงอยากได้กาแฟชิบหาย น่าจะห้าองศาบุญขึ้นกว่าเมื่อเช้าพอสมควรนะใส่ดาวตัวเดียวอยู่เมื่อเช้าดาวตัวเดียวแบบเขลียร์ไม่อยู่อะ่ะข้างในมีเบ็ดเลเยอร์ตัวแล้วก็ดาวตัวนี้เลยจะคิดว่าถัดไปต้องเตรียมเชลให้ดีกว่านี้เพราะว่าสูงกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจมาตุดท้ายขึ้นต้ากู้กาเซียรหรือต้ากู้พิ้งชวน สูง4,008คิดว่าอันนี้ต้องเต็มที่แน่นอนโอเคสุดทางก็จะเจอปิกอัพหอยเป็นจุดขึ้นรถ<อ>ก็มีที่นั่งนั่งรอโอเคไปจุดต่อไปดีกว่าเดี๋ยวโทรตามเพื่อนๆก่อน อันนี้เราขึ้นรถย้อนกลับมาอีกจุดนึงนะมีเจดีเราเข้าไปหิน3า0อยหสองศารอบๆนี้คือจุดนี้มันค่อนสวยวะ่ะนี่น่าเขาถึงเดินไปถ่ายรูปก,กลางถนนกันถนนนี่นเหมือนมีเป็นร้านค้าวะ่ะ ได้พรหนึ่งครั้งจะเดินไปทางนี้นมันจะเดินหอบม,มาจากตรงนู้นก็ถึงอะไรสักอย่างมเป็นร้านขายของเลยเลยลไม่รู้หรือว่าไม่มีอะไรขายวะโลคอมเมอร์เชียลทราเวลตโตกราฟฟี่ เรสรุปว่ามันเป็นชื่อนะครับตัวส่วใหญ่ตัวข้างล่างเขียนเป็นชื่อของกินขนมปังอบของกินของว่างอะไรพวกนี้ครับที่นี่แต่มันเงียบมากจะม,จะมีใครบ่าวะ จะปิดว่ะไม่มีใครเข้าไปเดินกลับพอใจอยากเดินข้ามถนนไปดูน้ำฝั่งู้นจังกลับมาจุดที่รถมาสง่งเราจะเดินขึ้นไปดูสตูป,ปา้า ใหญ่มากแฮะตอนนี้คือรถหล,ลักเราว่าเราออกกลับเลยดีกว่าครับตะเกียบสวยสุดลหลัะ เวลากว่าจะไปถึงรถก็นานคนขับรถบอกว่าอยากให้รีบกลับไปถ้ามืดแล้วถนนหนุดที่แคนกันรถจะปิดแต่กขอิ่มละปวดฟูจังเลยเสฟหมดไปพูดไม่ทันขาดคำลงรถจะ้ะเพราะว่าเขาต้องให้ลงก็เลยมาอีกจุดหนึ่งจุดนี้เหมือนเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่แล้วก็มีต้นไม้น้ำแข็งประมาณสวยเชียวแต่ตอนนี้เรากำลังเดินมาฉี่ใช่ครับตรงนี้ก็ว่า เวสต์รูมใช่แหละทุกจุดก็มีห้องน้ำนะมีห้องน้ำแบบครอบครัวด,ด้วยนี่เป็นห้องน้ำชายเป็นนั่งยองนะคือสะอาดมากแนหะแต่เป็นนั่งยองชี้กัน เราเดินไปถ่ายทะเลสาบแล้วก็ต้นไม้น้ำแข็งมาสิต้นไม้นี่มันสวยดีว่ะตรงนี้สูงสามห้าแปดแปดโอ้ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งน,นะครับจรือว่าเขาเป็นไอซ์เลคก็ได้นะว่าแล้วก็มีแค่นี้แหละจุดนี้เตรียมไปต่อนะครับ

เอาไก่ดีกว่าเนาะดูไก่นหมจ๊ะเดี๋ยวเพิ่งได้มาเดี๋ยวเปิดมีอะไรนี่คือแท่นน้ำสุกร้อนร้อนใช่ไหมขากลับขึ้นมานี่คือแบบรถแม่งเวียงแบบเมากันตื่นมาทนรอบเป็นภูเขาหิมะแล้วก็หนาวตอนแรกแลงมามันยังร้อนอยู่ไงกินไม่ลงข้าขอน้ำไปอ้วกมาเป็นอะไรวะเนี่ยมันฟงเวียงมากไ้อ้วกแล้วสบายตัวขึ้นอันนี้หน้าตาร้านอาหารจะเป็นโรงแรมด้วย ตอนแรกกะว่าจะเลือกร้านอาหารนี้ไม่ได้เลือกต้องขับพาแวะมาอันนี้มีเด็กน้อยมาด้วยขับไดไงเอาไมใช่ก่นอนเป็นยังไงพี่รักโอเคแล้วสบายดีสบายดีโอเคเร็วโอเคเลยโอเคอ้าวอ่ะตอนแรกน้องดูพี่เพีโอเคแค่นี้หาเรากินดีกว,ว่ากับข้าวอยากได้มาแลววมะเขือเทศผัดไทยดูจะไทยๆสุดละ

มุ้อะไรวะหมูกรอบปลาแย่จังทกนี้ครับพูดว่ามะเขือเทศผัดขุยใช่ไหมผัดเุยยัไข่บินจีให้หมดอันนี้คือไข่ผัทมะเขือเทศผัดกะหล่ำมันนีรสอย่างเช่นไข่อันนี้หมูสับพริกดองซุปไข่สาหร่ายอันนี้คือมอเบล ทอ้งเขามาเขาเปิดหน้าแพงที่สุดให้ก่อนเลยถ้วยนงนเกือบ300อยหยวนอันนี้ก็ประมาณถ้วยละยี่สหยวนน่าจะคุ้มมากๆอันนี้เขากําลังพาไปที่พักครับเดินมาจากร้านอาหารร้านนี้นี่คือเราบริการรถพรเวสนะครับเพื่อคนออเดอร์เออครับเพืคนวางโปรแกรมให้ครับสรมาสองคืนครับประมาณ หมืม่นหนึ Fi> ่งมีห้าคนแหมช่วยดูแลอย่างดีเดี๋ยวผมทำอะไรมาโรงแรมก็ดูใช้ได้ตอนนี t <t ้นาชบพอะครใช้กินเสร็จแล้วมาซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ตรงข้ามโรงแรม ็รีบซื้อรีบขึ้นดีกว่าพักผ่อนวันนี้ฟันดีลางดีสวัสดีโคตรอคิดว่าเพียมยากดูถ้าพักผ่อนมาเดี๋ยวป่วยมืดหนึ่งตอนนี้ทุ่มหุึ่งกว่ารู้สึกเหมือนกับห้าคู่เลย